กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ตอนนี้ก็กำลังมาข้าวอยู่ครับ แกงหน่อไม้ส้มแล้วจั่งสินึ่งครับ นี่ก็เป็นไก่ครับ เครื่องในไก่ ใส่รสดีลงไปจักหน่อย ผงปรุงรสครับ ต่อไปก็สิเอาไก่ลงนะครับ ลงไปคั่วจนมันสุก
อยากถูกโทรหาเพราะว่าคิดถึง ไม่ใช่ขอคุยน้อยหนึ่ง จบเรื่องงานก็รีบวางสาย
เครื่องในไก่ หนังไก่ครับ อยู่ป่าบ่มีไก่บ้าน เอาไก่พันธุ์แหละครับ ไฟก็บ่ค่อยแรงปานใดครับ ฟืนก็หายาก อยู่ป่า อยู่บ่มีไฟฟ้าใช้ครับ แต่ละมื้อก็ต้องเฮ็ดกับข้าวเช้าเที่ยงแลงครับ เฮ็ดกินเองครับบ่มีขายครับอยู่ป่า <coughs> กลางวันละร้อนครับ กลางคืนมาเย็น นี่ก็เป็นหน่อไม้ส้มที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาแต่บ้าน แม่ตักให้มาให้กินอยู่ป่าครับ ไฟเข้าอีกก่อนครับ มันค่อยหลาย ข้าวที่มาไว้พร้อมสินึ่งแล้วครับ บรรยากาศในครัวครับ รกหลายบ่ทันได้เมี้ยนอยู่ เป็นข้าวเจ้านะครับ เหลือหลายอยู่ ข้าวเหนียวเหลือบ่หลาย นี่เป็นหม้องแช่เนื้อ หม้องใส่ผัก กับข้าวก็สิเบิดแล้วครับ มื้ออื่นจั่งสิมีรถขึ้นมาส่งครับ ก็ตอนนี้ก็ไก่ก็เริ่มสุกแล้วครับ ต่อไปสิเอาหน่อไม้ส้มลงครับ ขออนุญาตใส่มือครับ บีบน้ำมันออก ลงไปเลยครับ บ่ต้องใส่หลายแรงนะครับ ไก่มันหลายนะ เฮ็ดกินกันหกคนครับ แล้วคนให้มันเข้าไปในเนื้อไก่ครับ คั่วจนมันแห้งพู้นนะครับ น้ำบกเบิด เอาแบบบ่มีน้ำเลยครับ จั่งมาใส่ผักทีหลัง สูตรนี้บ่คาวครับ ก็มาเตรียมผักหั่นก่อนต่อไปครับ ก็ใส่ข่า ข่าบ้านครับ แล้วก็ต้นหอม สองหยังล่ะเขาเอิ้น แล้วก็สะระแหน่ครับ กับไอ้ใบมะกรูดกับตะไคร้สองหัวครับ ต่อไปก็มาฝานครับ ครับ ก็บ่ต้อง <coughs> ฝาน บ่ต้องซอย หั่นถี่นะครับ หั่นห่างๆ มันจั่งสิได้รสชาติของผัก สะระแหน่เราก็หั่นไปเลยครับ มันบ่มีผักอีตู่ ก็ใส่แทน ไปซะก่อนครับ ข่าก็บ่ต้องหั่นบางแรง ข่าแก่ครับ ใส่เพิ่มความหอม โอ้ พร้าก็บ่เข้าครับ ครับ ก็เอาไปลงหม้อกระทะเราเลยครับ ครับ ก็เทลงไปเลยครับ คนลงไปครับ หน้าตาเริ่มออกมาดีแล้วครับ ปล่อยไว้จักพักนะครับ ครับ ต่อไปก็มาเตรียมนึ่งข้าวต่อเลยครับ เทลงไปเลยครับ กินหกคน เบิ่งอีมุมกล้อง ความ มันจั่งแนมเห็นเบิดครับ ข้าวนี้เราก็เอาให้เบิดนะครับ เสียดาย ครับ ก็ตอนนี้ก็สุกแล้วครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ